ไม่ถึง 2 นาทีก่อนทดเวลา อีฟเอเวล่าแฮมันนะครับทำประตูให้บุรีรัมย์ขึ้นนำนาที 36 และตอนนี้ก็บุกมาอีกแล้วครับเปิดมาทางเสาแรกยิงลูกนี้โอ้โห เข้าประตูไปจนได้ครับ2-0แล้วครับ ทำประตูจนได้ครับโกรันเยอโควิชบอลน่ะไปติดปฐมพรนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ยังลอยข้ามตัวเข้าประตูไปครับ 2-0 แล้ว
โอ้โหนี่ครับวันนี้เป็นของขวัญวันเกิดสมบูรณ์แบบของเขาเลยนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้อดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยมองไปแล้วนะครับแล้วบรรจงเปิดมาเสาแรกโฉบมาตามนัดด้วยนะครับ แม่กองหลังของราชบุรีเนี่ยคุมไม่ดีด้วยนะครับเนี่ยครับไม่เข้าไปชิด แล้วก็ตวัดแล้วบอลเนี่ยมันไปโดนขา คือทางปฐมพรเนี่ยพยายามล้มตัวกว่าแล้วบอลไปโดนขาทางโกรันเยอโควิชเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
คือประหยัดเนี่ยเข้าไปด้านหลังโกรันเยโควิชเล็กกว่าด้วยนะครับโยโควิชพอถึงบอลก่อนก็สกิดลูกนี้ นี่แหละครับ โดนปฐมพรและลูกก็ลอยข้ามเข้าไปครับ2-0ครับ ได้ประตูที่2ก่อหมด